ปล่อยพี่มาสั้นแม่เว้ย
เออเก่งมาก พลอยขี้ บอกแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วอย่าไปนะลูกมันร้อนนะ ร้อนนะร้อนนะ พอดีให้ลุงเอาทรายบ้านมาสัก3 รถเผื่อหนึ่ง แล้วหน้าฝนมันเดินไม่ได้ แดงมาแดงไปไหน แดงไป แดงมา แดง แดงมาหน่อย บอกไอ้แดงอ่ะร้อนนะ เออร้อนนะแดงอ่ะร้อน เฮ้ยบอกไม่ มันร้อนนะแดง โอ้ โอ้ย มันแดดนะ ขีนซ้ายกับไปหน่อยมันของคู่กัน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะดีค่ะ สวัสดีสวยๆหน่อยลูกสวัสดีดูพี่น้องบีมทำสิสวัสดีสวยๆสิ นี่น้องพี่ดูพี่บีมทำ สวัสดีค่ะ เอ้ยล้มเลย เอามือลอย พี่พลอย เออพี่พลอยมือลอย เล่น บ้านซัมสูงมาหาทวดแป๊บหนึ่งนะคะเอา กับข้าวมาให้ทวดนะคะเอากับข้าวมาให้ทวด น่าจะอยู่ วันที่6ก็เลยกลับมาก่อน พาเต้ามาเล่นก่อน ไปแล้วไปแล้วมานี่เขาไปโน่นแล้วโอ้ยเนาะ เขาแลนหนีข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ไหลพนายายว่าเหี่ยวเมิดหลอกของ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทรายอยู่ข้างหลังนะคะอันนี้ทรายอันนี้ยายจะ ตาเล่บอกว่าเอาให้ลุงเอามาให้3 รถ น่าจะทำข้างหน้านี่แหละเพราะว่าหน้าฝนมันไอ้นั่น เอาข้างบน พลอยจ๋า <laughs> อะไรลูกโอ้ย่าตายย่า ย่า ย่า ไม่กินหรอก <laughs> ไม่กินหรอกพี่บีมกินเลย พี่บีมกินเลย จ้าขอโทษจ้าเออขอโทษจ้า <laughs> ขอโทษพี่น้องเพชรบอกว่าขอโทษจ้า เพชรจ๋าไว้ เออ no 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 นี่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 เจอดิ่งดิ่ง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  ดูไฟดูเพชรเจอเจอดึงดึงเจอดึงดึงเจอดึงดึงแล้วก็เจอดึงดึงเจอดึงดึงเจอดึงดึง ความสุขนะคะ ดูให้อย่างแบบมีความสุขนะคะ น่ารักมากค่ะ อะไรนะลูกเอ้ยหนาไม่ได้ไม่ได้มดมดลูกมดมดมดอย่ามาใกล้นะมดนะลูกนะมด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 เอาลุกขึ้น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 เร็ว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 ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว มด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  หน้าฝนตรงนี้มันจะเละอยู่แต่ว่าน่า จะไม่เทหมดนะคะ เออ ตาว่าจะทำแบบกำแพงจะทำแบบ ทำให้หน้าบ้านมัน สวยงามนิดนึง เออกวาดบ้าน โอ้ยกวาดบ้านไปทำงานทำงานเลยทำงาน เออ ทำงานทำงาน เอากวาดกวาดกวาดลูกกวาดดินออกเอาดิน อ่ะโอ้ย ลูกผู้หญิงก็อย่างนี้แหละทำความสะอาดบ้าน เอาน้องเพชรเต้นให้ดูหน่อยจื้อดึงดึงเอ้ยล้มเลยอ้าวมากวาดสูงแถมมากัดฝืกหัวย้ายแต่ละเนาะ น้องโตไวมากค่ะ น้ำนะคะเพิ่งมาจากขอนแก่นชุดนี้ยังอยู่ในชุดแบบ แต่ว่าล้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็ล้างทุกอย่างนะคะ แต่ว่าจะมาอาบน้ำที่นี่นะน้ำแล้วก็นอนเลยนะคะ แม่ยังนอนแม่นอนอยู่ขอนแก่นอยู่ค่ะ ก็เลยให้แม่นอนพักผ่อนหนูก็จะแป๊บนึงแล้วก็จะกลับตอนเย็นนะคะ กลับตอนที่คุณแม่ตื่นไปทำงานนะคะ หนูก็จะกลับไปหาคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ มัน ซัมสูงกับ ห้วยเตยมันแค่50
หนูจะกวดพี่ไม่ได้
56ป้าดมึงดอกบักลำไยนะพี่น้อง จะได้กินบักลำไยน้ำไยถ้าปีนี้ไหมมึงเนี่ย ดอกลำไยเยอะมาก ปีกายบ่เป็นเด้นั่นน้ำเรา จ้าดึงดึงจ้าดึงดึงจ้าดึงจะดึงดึงจะดึงดึงแล้วก็จ้าดาวค่ะ ขยันเต้นน้อยใหญ่ขึ้นมาขี้คาน <laughs> แม่นบ่ ขี้คานบ่ใหญ่ขึ้นมา โป่งแตกเลยโป่งแตกเลยนะ